สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีง่ามมาโชว์หนึ่งชิ้นครับ ตัวนี้เป็นเขาควายเผือกนะครับผม เขาควายเผือกแท้นะครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นทองเหลืองลูกพญาครุฑนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลายไทยครับผม ตัวนี้ผมยังไม่ได้ปัดเงานะครับ เห็นไหมครับว่าผิวมันจะด้านๆอยู่ เดี๋ยวเราไปปัดเงากันนะครับ เวลาปัดเงาแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม ในการปัดเงาผมจะใช้ลูกผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ขัดกับไขปลาวาฬนะครับตัวนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ลูกหมูใส่กับผ้าขนาดสี่นิ้วแบบนี้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปปัดเงากันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเงางามประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ บางคนที่เขาไม่ชอบเงาเขาก็เอาไปลงแค่วัสลีนเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีการดูว่าเขาควายเผือกแท้หรือเปล่า เราก็จะใช้วิธีการใช้แสงส่องดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงแบบนี้เลย นี่คือเขาควายเผือกแท้ครับ เดี๋ยวเราไปมัดยางแล้วก็ทดสอบยิงกันดูสักหน่อยดีกว่านะครับ ครับมัดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นขนาดอ่าห้ามิลครับผม มาสังเกตดู หนังรองกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องนะครับ ร่องตัวนี้ก็จะเอาไว้ล็อกลูกกระสุนแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ล็อกเข้ากันพอดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังรองชนิดนี้ไม่เหมาะสำหรับลูกที่ใหญ่เกินไปนะครับ เหมาะสำหรับลูกเด็ก หรือว่าลูกดินขนาดมิลหรือว่าแปดมิลประมาณนี้นะครับผม มันออกแบบมาแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกันดูสักหน่อยนะครับ เป้าที่ผมจะทดสอบยิงวันนี้ก็ประมาณห้าเมตรครับ ส่วนขนาดของเป้าก็ประมาณสี่เซนติเมตรนะครับ มาลองทดสอบยิงดูกันสักหน่อยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับวันนี้ก็มาแชร์กันแค่นี้ครับสำหรับง่ามนี้เนี่ยผมจะลงประมูลที่แฟนเพจ Facebook หนังสติ๊กศิลป์ Indy Craft เท่านั้นนะครับแนวทางของเพจเนี่ยจะไม่มีการรับออเดอร์หรือว่ารับวัสดุลูกค้ามาทำนะครับไม่รับงานสั่งทำใดๆทั้งสิ้นนะครับลงประมูลเท่านั้นนะครับผมย้ำว่าลงประมูลเท่านั้นโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไว้พบกันคราวหน้าครับ